นี่มาอีกสองเล่มนะครับ ขวานนะครับ เดี๋ยวเราจะแปลงโฉมมันให้มันใช้งานได้นะครับ กับมีดโต้นะครับ รุ่นเก่า ท้องเว้าเห็นไหม ส่วนมากท้องจะเว้านะ เพราะว่าฟันอยู่ท้อง ฟันอยู่ช่วงท้อง แล้วก็ฝนอยู่ช่วงท้อง ปึ๊บ ปึ๊บ นะ ช่วงกลางๆ จะไม่หนีหินนะครับ ช่วงกลางๆ จะโดนหินบ่อยแล้วก็มากนะครับ ไม่เหมือนหัวกับท้ายนะ ที่ว่ามันจะหลุดไปจากช่วงหินปึ๊บ อย่างเงี้ยหลุด ช่วงท้องมันจะโดนอยู่ตลอดนะครับ โอเค เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ สองเล่มนะครับ รีด เล่มนี้ก็รีดช่วงท้องออกมานะครับ จากรูปเก่ามันก็ท้องมันจะเว้านะครับ เพราะว่าใช้งาน ส่วนมากเราจะใช้งานช่วงท้องฟันนะครับ แล้วก็ฝนอยู่แถวช่วงท้องบ่อยนะครับ ก็รีดช่วงท้องออกครับ อันนี้ก็ไม่ได้ปาดให้ช่วงคมมันสวยมากนะ เพราะว่ามันบางแล้วนะครับ มีดบ้องครับ วันนี้ไม่ได้ฟันไม้ไผ่ให้ดูนะ เกลี้ยงเกลาแล้วครับ เพื่อนผมมันเป็นคนจีนนะครับ มันชอบพูดว่า ขาวไร้ขนนะครับ <laughs> มันไม่ได้บอกผมนะ เพื่อนผมมันเป็นคนจีนนะครับ มันจะเป็นคนที่ขาว ขาวหล่อ แต่ว่ามันจะไม่มีขนนะครับ ผมก็ขอใช้คำพูดมันสักหน่อยนะครับ ขาวไร้ขน ถากออกก่อน คมประมาณนี้เลยนะครับ ครับ สาวๆ คนไหนชอบโกนขนหน้าแข้ง สั่งมีดผมไปโกนได้นะครับ <laughs> ฟันไม้ทำกับข้าวได้ยันโกนได้ยันขนหน้าแข้งเลยนะครับ ครับ เสร็จแล้วนะครับ พวกนี้มันเล่ม ผมทำให้เล่มละ 200 นะครับ ที่นี่มัน คนนี้คนแถวบ้านนะครับ เล่มละ 200 นะครับ ค่าเข็นนะครับ ถ้าชุบแข็งอย่างเดียวเนี่ย เล่มละ 150 บาท ชุบแข็งนะครับ สมมุติเล่มเนี้ยมันชุบอย่างเดียวนะครับ ถ้าสังเกตตั้งแต่แรกนะ มันชุบอย่างเดียวนะครับ 150 บาทนะครับ ชุบแข็งก็คือจบงานนั่นแหละครับ ก็คือใช้งานได้เลยนะครับ นี่ 200 ก็ใช้งานได้เลยนะครับ เหมือนฟีลเหมือนซื้อมีดใหม่เลยนะครับ ดีกว่าไปโยนทิ้งกองขยะนะครับ เพราะมีดพวกนี้เวลาใช้ไปนานๆ แล้วมันก็จะหมดคมนะครับ ผมชุบเลยครึ่งนะครับ เห็นไหม เห็นริ้วแนวคมไหมครับ ที่ผมชุบไป มันจะเป็นริ้วๆ หน่อย แนวชุบแข็งอยู่นั่นนะครับ ตั้งแต่ช่วงนี้เห็นไหม มันจะเป็นริ้วเส้นๆ อยู่นะ ก็เล่มเนี้ยฝนใช้จนหมดได้เลยนะเพราะมันบางแล้วนะครับมีดบางแล้วนะ จะหมดแล้วนะครับ ฟันได้นะครับฟันหนักฟันเบาได้หมดนะครับแต่ว่า ด้วยความที่มีดมันเบานะครับมันก็จะไม่เหมาะกับการฟันหนักเพราะว่ามีดมันไม่มีน้ำหนัก นะครับ มันจะไปเหมาะกับการ ทำงานเบาๆนะครับ เหลาส่วนมาก ตามคนบ้านผมนะเขาจะเอาไปเหลาตอกนะครับเหลาตอก ตอกมัดก้านะครับสานตะกร้างานจักสานนะครับ พวกบางๆพวกนี้นะ แต่ฟันของแข็งได้นะไม่เคยเกี่ยงนะครับ แต่แค่บอกว่า คุณสมบัติมันน่าจะเหมาะกับการงานเบานะตัวนี้นะ ตัวนี้บอกงานหนักได้เลยนะครับ ไม่ได้หนานะครับบางนะครับรีดปลายบางนะครับ ไม่กลัวแตกด้วยนะครับ เพราะเราชุบไปพอดีนะครับไม่ได้ชุบแข็งมากไม่ได้ชุบแข็งโป๊กขนาดนั้นนะครับ เราชุบเอาใช้งานได้จริงนะครับ ถ้าขวานพวกนี้ท่านมาแรกๆรู้สึกว่ามันจะไม่สวยนะ มันจะเป็นขวานตลาดนะถ้าผมเดาไม่ผิดมันจะหนาๆนะครับ ปาดพอให้เสร็จให้เป็นรูปทรงขวานนะครับนั่นจะเป็นงานเกษตรนะครับแต่ส่วนมากซื้อมาก็จะเข้าไม่ค่อยดีหรอกครับขวานพวกนั้น นะครับมันต้องอาศัยว่าเราแต่งเอานะถ้าเราซื้อมาถูกๆแล้วก็เรามาปาดคมเอานะปาดแก้มเนี่ยมันปาดตรงนี้นะเห็นไหมที่ผมเอานิ้วทา เราปาดให้มันบางลงไปเรื่อยๆนะครับแล้วขวานของท่านก็จะ คมนะครับสมมุติว่าเราไปซื้อ ขวานหรือมีดถูกๆที่ตลาดนะครับเอาหินเจียปาดนะปาดค่อยๆปาดนะปาดแล้วชุบน้ำไปด้วยนะครับ เหมือนที่ผมเคยทำให้ดูในคลิปปาดแล้วชุบน้ำไปเรื่อยๆปาดชุบน้ำไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบนะครับใจเย็นๆ นะครับ แล้วมันก็จะคมและเข้าดีนะครับแต่ว่า ข้อเสียของมันก็คือเขาทำมาแบบรวดเร็วนะครับมันจะมี อัตราการเสี่ยงที่จะแตกหักสูงนะครับ เราก็ต้องยอมรับนะครับว่า ของถูกมันก็ต้องแลกมาด้วยอย่างนั้นนะครับถึงแม้จะเป็นเหล็กแหนบหรือเหล็กอะไรก็ช่างนะครับ ถ้าได้งานเหล็กแหนบมาก็ดีนะเพราะมันคมนะแต่บางคน แต่สมัยเนี้ยเขาไม่ใช้เหล็กแหนบเขาใช้เหมือนเหล็กสำเร็จรูปเป็นแผ่นมาแล้วก็ตัดเอานะ ตรงนี้แค่บางเจ้าบางร้านนะครับไม่ได้หมายถึงทุกคนนะ โอเคผมจบคลิปไว้เท่านี้เนาะ วันนี้คงไม่ได้ฟันเทสให้ดูนะเพราะว่า ผมขี้เกียจฝนมีดนะครับเพราะเวลาผมฟันแล้วเนี่ยผมก็ จะต้องเอาไปฝนใหม่นะครับเพื่อให้ลูกค้าได้ใช้มีดที่คมๆที่สุดนะครับ โอเคสวัสดีครับ